อ่ะเออ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาได้ชนะแล้วนะครับ
สวัสดีครับผู้ชมบอตัน Channel กันอีกแล้วนะครับ
วันนี้ครับเราจะมาเล่นหมากข้ามกับดีด นี่เราขอไปเก็บกันครับเมื่อกี้เละหมดเลย นี่ครับเนี่ยตั้งกระดาษเสร็จแล้วนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นเอ้ย เดี๋ยวเล่นกันเลย
ยิงฉุบไป
ยิงชุบ อ่า
อืม
ฮิป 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 ฮิปฮิป
จะเดินแบบไหนก็ได้นะครับเดินเฉียงเดินตรงเดินอะไรก็ได้ครับ ตัวแรกม้าครับ ตันนะครับทาง ทางตัน
ไปแล้วไปแล้ว
ข้ามสองก็ได้ข้ามสามก็ได้ข้ามสี่ก็ได้ข้ามห้าก็ได้
ข้ามผ่านก็ได้ครับ
แต่เรามีวิธีสำคัญนะครับ ที่ผมตัน
ครับ ไปแล้วไปแล้ว
นะครับ
เออ
ครับ ครับถึงเวลาเดินอย่างเดียวครับ
เอ้ยยะเอ้ยยะ อึ๊บ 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 อึ๊บ
เอ๊ะ
อ่ามาตั้งชนะนะครับโอเคนั่นเดี๋ยวเราไปเรามาเล่น ดีกันนะครับนั่นขอเปลี่ยนแบบก่อนครับ นี่ครับมาตั้งแบบใหม่แล้วนะครับโอเคแล้วพอยิงชุบยิงชุบ
ยิงชุบ โอ้
นี่ผมเริ่มก่อน โอเค อ๋อแป๊บเดียวโดนเลยครับ <coughs> มีโปเกมอนแต่เราไม่มีโปเกมอน
เราเลยดีดฝาแทนครับเพราะฝามันก็ดีดง่ายครับ
โอ้กระจายเลยครับ
อ้าวตามไปกันครับ
เอาตัวนี้ดีกว่า
นะครับ อ้าวอันนี้ออกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้แม่นนะครับ
โค้งมาหา
โอ้โหตอนนี้ผมเริ่มกระจายแล้วครับ
เย
โอ้โหเสียน้ แต่ก็น่าจะเสียนครับ อ่า ครับผมเริ่มกระจายออกแล้ว ดีดยากครับเหลืออะไรครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ โอ้แม่นมากเลยครับไตตัน
เออฮ่าฮ่าฮ่า ชนะแน่นอน
แห้งห่วง
ใครชนะผมกดหนึ่งนะคะ
ใครผมกดสองนะคะ
yes ฮ่าฮ่า เย้
รับเหลือสามตัวเข้ากันนะครับ ถ้าดีดไม่โดนนี่ถือว่า รู้ทำไมครับ
ไม่โดนแล้ว ไม่โดนเหมือนกัน
ไม่โดนเหมือนกัน โอ้ยผมเริ่มนี้ โอ้
เย้
โดนเลยครับ
คนมันแม่น
ผมก็แม่นนะครับ
เย้ อ้าค่ะ ผมแน่คอยดู เย้ ผมชนะนะครับ
แล้วคลิปต่อไปนะครับเรา
ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แชร์ไปนะ นี่ครับคลิปต่อ